ตี ไม่ลูก ดูแดดร้อนมากๆ เลย ยังไม่ถึงเวลาออก มันยังร้อนเปรี้ยงๆ อยู่แดดเนี่ย อย่าร้องลูก อย่าร้อง อย่าอ้าปาก โอ้ย เสียงร้องอ้าปากกว้างๆ แล้วก็ตะคอกร้องออกมา แมวผีบ้านี่ นั่น สีหาอะไรตรงนั้น ฮะ เศรษฐี มีจิ้งจกเข้าไปหรือเปล่านะ น้องมันนี่ไปดูดิ ไปดูพี่ตีส่องหาอะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น มีตัวอะไร ไหนแม่ดูสิ เศรษฐีลงมา เร็ว โดดลง นั่น สองพี่น้องสองแสบ แอบดูอะไรกันลูก จิ้งจกเหรอ ฮึ เนี่ย มุดไปทั่ว ไหนเห็นยัง รวยทองเห็นกับเขามั่งเปล่าเนี่ย หรือว่ามานั่งตามเขาเฉยๆ น้องมานี่